นั่นแหละ ลูกใหญ่ๆนั่นน่ะลูกใหญ่ๆเออนั่นน่ะช่อนั้นน่ะ อืม อืม ลูกใหญ่ดี
มันจะอยู่บนๆนะลูกเยอะ
หอมเนาะน้ำมันหอมระเหยแค่เด็ดนี่ก็โอ้โห ใบก็ใส่ไป
ไม่สิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกก็คือ น้ำมันเนี่ย อันนี้นะ น้ำมันผิวมะกรูด เราคึงจนน้ำมันผิวมะกรูดออกแล้วไปแช่ในโอ่ง
อา
จะช่วยไม่ให้เกิดยุงลายได้
อา
ไม่ใช่แค่เป็นน้ำมันหอมระเหยอย่างเดียวนะ มันช่วยป้องกันไอ้นี่ด้วยการเกิด
สวยดีนะมะกรูดบ้านเรา
โรคยุง นะเปลี่ยนที่ ต่อนะฮะ
<chuckles> โอ๊ย ไอ้ ต้นลีลาวดีของพี่อุรัดงามงามเนาะ
รัดอยู่แล้ว
เออ น่ารักดี รัดสวย บอกพี่อุกับพี่ไก่ มาบ้านบ่อยๆนะคะ เอาเด็กๆมาเที่ยวหาหน่อยค่ะ คิดถึงนะคะ
เดี๋ยวต้อง เหยียบบนกำแพงแหละ มันออกฝั่งบ้านพี่อุเยอะ
อืม เหรอ
มันพวกนี้มันชอบแดดด้วย บ้านป้าแสดงว่าไม่เจอแดดเนาะ
อืม เอาใบไหมไม่รู้ใบสวยๆก็เยอะนี่เดี๋ยวฝากไปเผื่อทำแกง เผื่อป้าแกทำแกงอือ
ดูดิเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวฉันได้ตัด
อู้ลูกใหญ่เนาะ
จะได้ตัดออก พอละ
อืมเยอะ สวยเชียว
เป็นใบมะกรูด
เก็บดิเก็บไปฝากป้าหน่อยเก็บ
ไม่เอากรรไกรให้หน่อยวะ
หน่อย ได้